สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างแบบ ยี่สิบห้า ชุดตรง ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างจับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่าง อาจจะเป็นคลิปปิดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปโค้งสุดท้ายล่างกันนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยเลยนะจับคู่กันนะคะอาจารย์นำมาจากเล่มที่ ยี่สิบสอง แนวทางของหลักหน่วยนะคะ ก็เอามาจากเล่มที่แปดเลยนะคะ ถ้ามันเข้าก็ไปตามต่อในสองเล่มนี้นะระยะการเดินก็ เอ่อสิบเอ็ดงวดนะคะ กำลังเดินเลยเนาะ ดูซิว่าจะเดินต่อไปหรือเปล่านะคะ แนวทางของหลักสิบนะ ถ้าบวกได้เท่าไหร่แล้วก็จะนับไปเลยนะคะ ไม่มีการนับข้ามแบบสาม สาม สามหรือหนึ่ง สอง สามจะนับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะคะ รับเรียงไปเลย หลักหน่วยก็เหมือนกันนะ หลักหน่วยล่างก็ใช้วิธีการนับเรียงตัวเหมือนกันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้ งวดแรกเลยนะคะ งวดที่หนึ่ง ออกมาที่ หนึ่ง หนึ่งนะคะ หลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขหนึ่งแบบนี้จับคู่ให้เลยนะคะหนึ่ง หนึ่ง งวดที่สอง หก เจ็ด ออกมาที่หก เจ็ดนะหลักสิบเลขหกนะหลักหน่วยก็เลขเจ็ดแบบนี้เลย งวดที่สาม ออกมาที่เก้าหนึ่งนะคะหลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขหนึ่ง งวดที่สี่ ออกมาที่สี่หก หลักสิบเลขสี่หลักหน่วยเลขหกนะ งวดที่ห้า ออกมาที่หกหกหลักสิบเลขหกหลักหน่วยเลขหกนะ มีอย่างละห้าตัว งวดที่หก หลัก ออกมาที่สี่สี่นะคะหลักสิบเลขสี่ หลักหน่วยก็เลขสี่ งวดที่เจ็ด หลักสิบเลขหก หลักหน่วยก็ เลขสาม หกสามนะออกหกสาม งวดที่แปดหนึ่งสี่นะคะเลขที่ออก หลักสิบเลขหนึ่งหลักหน่วยเลขสี่ งวดที่เก้า ออกไปที่เก้าหนึ่งนะคะ หลักสิบเลขเก้า ส่วนหลักหน่วยเลขหนึ่งเนี่ย ต่อมางวดที่สิบ ออกมาที่ แปดห้าหลักสิบมีเลขแปดหลักหน่วยมีเลขห้า ต่อมางวดที่สิบเอ็ด หลักสิบนะเลขแปด หลักหน่วยเลขเก้า และงวดที่เราจะใช้นะคะของวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยค่ะ เป็นงวดที่สิบสองนะระยะการเดินกำลังเดินเลยนะคะ มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งส่วนหลักหน่วยก็สองสามสี่ห้าหก ตามนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ก็ ทำตัวตรงนี้ก่อนนะคะเอาหลักสิบกับหลักหน่วยไปจับคู่กันก่อนนะ แล้วค่อยเดี๋ยวลดหน้าจอค่อยแคปทีเดียวนะคะอันนี้เราเอาหลักสิบนะก็คือ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยก็สองสามสี่ห้าหก ใครจะชอบ แนวทางตัวเลขตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์จะยังไม่ตัดดับให้นะคะ ก็มีหลากหลายตัวเลยนะ ก็ หลักสิบนะคะบางสูตรเราได้เลขสามนะ ส่วนตรงนี้ไม่มีแนวหลักสิบที่เป็นเลขสามนะ สำหรับสูตรนี้นะเห็นไหมคะสำหรับงวดนี้นะอาจารย์บอกให้เลยนะว่าหลักสิบหลักหน่วยแต่ละสูตรนี้ไม่สามัคคีกันนะคะอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะชอบแนวทางของสูตรแบบไหนนะ ชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นไปนะคะอาจารย์ก็สอนมาหลากหลายสูตรพอสมควรแล้วนะคะ นี่ตามนี้เลยเนาะ ไม่มีเลขสามนะแล้วหลักสิบก็ไม่มีเลขสี่ด้วยนะคะ มันขึ้นมาตั้งแต่ แนวทางที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งบางสูตรนะคะ มี แนวทางถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะมีบางสูตรออกมาเป็นเลขต่ำๆนะคะท่านผู้ชมเนี้ย คือไอ้สูตรนี้เคยหลุดไปงวดหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วพอมันกลับมาเข้านะก็เข้ามาทุกงวดเลยตั้งแต่สี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง แปด ห้าแล้วก็แปด เก้าเข้าทุกงวดงวดนี้จะเป็นเลขต่ำๆนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่แล้วก็หกไม่มีห้านะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกเลยนะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเลข เนี่ย ไม่หนึ่งก็สามก็สี่แต่ว่าสูตรนี้ก็ไม่มีอย่างเงี้ยอ่า ใครชอบสูตรไหนก็ลองจัดสูตรนั้นไปคู่นี้ก็เข้าทุกงวดยังไม่หลุดนะคะ คัดเลือกมาให้ชมกันนะ แล้วถ้าเกิดตัวไหนที่ได้แต้มอาจารย์ก็จะจัดไปอาจารย์จะไม่ใช้เลขเจ็ด อย่างเดียวนะคะ ที่เป็นแปดกับเก้าบวกกับเป็นสิบเจ็ดนะคะเลขเจ็ดมันก็มายากก็เลยไม่ต้องเอานะคะที่เหลือก็ลองคัดเลือกไว้หมดเลยนะ แนวทางของเลขแปดก็ไม่มีในครบล่าง เลขสามก็มี ตัวดับด้วยนะคะเลขสี่ก็มีเหมือนกัน เลขสองก็มีแต่บางสูตรก็มีเด่นเก้ากับศูนย์ระยะยาวใช่ไหมแต่ในครบก็ไม่มีทั้งเก้าทั้งศูนย์นะไม่มีเพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดนี่นะแล้วมีหนึ่งสามนี่ก็ตัวมายากใช่ไหมตัดออกไปฮะอ่าก็ทั้งหมดนี่ตัวไหนได้แต้มอาจารย์จะใส่สีเหลืองๆให้แต่ตัวที่อาจารย์จะชอบนะสำหรับงวดนี้ก็ถ้าเป็นล่างก็ชุดนี้เลยค่ะหนึ่งหกนะหนึ่งหกนะชอบตัวตัวนี้ตัวเดียวนะคะล่างที่อาจารย์ทำมาได้ทั้งหมดมันจะมีแนวทางของสูตรอื่นนะก็มีสามหนึ่งแล้วก็สี่สามแล้วก็ตัวนี้นะคะหนึ่งหกเนี่ยได้สามชุดนี้นะที่ไม่เกี่ยวกับสูตรนี้นะที่ดึงมาเนี่ยก็คือมีสามหนึ่งจากสูตรอื่นสี่สามก็จากสูตรครบล่างแล้วก็จากปักหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมีสามตัวนี้นะถ้าเอาตามที่ชอบจริงๆก็อาจารย์ก็จัดหมดทุกชุดทุกทุกทุกตัวเลขนี่เลยค่ะคู่สองคู่อะไรแบบนี้นะคะคู่สองคู่ติดติดไว้นะเพราะว่ามันเพิ่งมันเพิ่งจะเริ่มต้นปีแล้วก็หวยออกไม่ตรงวันด้วยเอ่อสูตรก็เลยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมอ่ามีมีที่อาจารย์ชอบชอบนะหนึ่งหกก็จากสูตรนี้แล้วก็สูตรอื่นด้วยนะสูตรอื่นๆก็มีนะเลขหนึ่งหกแล้วก็สี่สามแล้วก็สามหนึ่งนะส่วนใครจะเบิ้ลตัวไหนเดี๋ยวก็ไปดูสรุปในโค้งสุดท้ายนะถ้าชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้นะตัวนี้ชอบมากที่สุดเพราะว่าสองตัวนี้ติดตัวมายากของอาจารย์ด้วยคือบางบางจุดก็คือเลขสามบางที่ก็คือเลขสี่อันนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะไปทำสรุปให้ในโค้งสุดท้ายนะอาจจะเข้าอาจจะหลุดนะท่านผู้ชมก็ก็เลือกเอาที่ตัวเราชอบก็แล้วกันนะชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปเสี่ยงโชคนะคะตามนี้แหละดูแค่นี้ก็พอนะคะเอาสองชุดนี้นะมาจับไขว้คู่กันแล้วก็เอาแต้มตัดนะมันก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ใครมีตัวเด่นตัวไหนดีๆก็ลองเอามาคัดเลือกดูสำหรับอาจารย์เด่นระยะยาวก็น่าจะมีอยู่หลายชุดอยู่นะคะเดี๋ยวจะไล่เปิดให้ทุกเล่มเลยนะทุกเล่มในโค้งสุดท้ายดูคร่าวๆก็น่าจะเข้าใจแล้วนะคะมีเด่นระยะยาวยี่สิบสองงวดเด่นนะก็จะมีชุดนี้น่าสนใจนะหกศูนย์แล้วก็สองอ่ามันก็จะมีเลขหกเนี่ยที่ติดอยู่นะคะศูนย์กับสองก็ไม่มีอยู่ในครบในครบล่างนะในครบล่างระยะยาวไม่มีศูนย์กับสองมันก็เลขหกแล้วก็มีเลขวิ่งที่อาจารย์วางไปให้วิ่งก็มีนะวิ่งล่างนะวิ่งตัวเดียววิ่งก็คือเลขหนึ่งนะ อ่า ส่วนหลักสิบก็มีนะ แนวทางของเลขสามอย่างนี้ใช่ไหมเลขสี่แนวทางของเลขคี่ก็เลขสามแนวทางของเลขคู่ก็เลขสี่ แล้วก็ไปชนกับตัวมายากของอาจารย์อย่างที่ว่าบอกไปและระยะยาวด้วยนะคะ มาไม่ไม่มาระยะยาวหลายสิบงวดเลยนะคะเลขสี่แล้วก็เลขสามด้วยแหละทั้งสองตัวเลย เลยไม่ทราบว่ามันจะมาแนวทางไหน ถ้าสู้ไปอาจารย์ก็ ชอบหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยนะคะนะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจบจากคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะไปสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็จะเปิดให้ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมได้ดูสูตรต่างๆที่อาจารย์มีอยู่ แล้วก็บันทึกข้อมูลไว้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายล่างที่ชอบมากที่สุด ตัวเดียวเลยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ